พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดสระแก้ว และเยี่ยมชมศูนย์กักกัน OQ แรงงานต่างด้าวตาม MOU ณ ศูนย์กักกัน OQ แรงงานต่างด้าวตาม MOU โรงแรมอินโดจีน แกรนด์เรสซิเดนต์ ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการปฏิบัติงาน โดยจังหวัดสระแก้วได้มีการเตรียมความพร้อมนำเข้าแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้ว โดยจังหวัดสระแก้วได้มีการเตรียมความพร้อมการนำเข้าแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา ด้านจังหวัดสระแก้วครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผ่านด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ ต้องการเข้าทำงานกับนายจ้างตาม MOU จำนวน 185 คน ซึ่งแรงงานทั้งหมดจะต้องผ่านการควบคุมโรคระหว่างประเทศ ด่านตรวจคนเข้าเมือง จากการกักตัวในสถานที่ที่จัดให้จำนวน 7 วัน ทั้งนี้แรงงานชาวกัมพูชาที่ลงทะเบียน MOU ต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทย นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางลงพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ เพื่อติดตามความคืบหน้าการเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้าระหว่างไทยและกัมพูชา มีความคืบหน้าแล้ว 16% โดยมีกำหนดเสร็จสิ้นในวันที่ 28 กันยายน 2565 ส่วนการก่อสร้างถนนหมายเลข 3646 ของแขวงทางหลวงสระแก้วมีความคืบหน้าแล้ว 76% คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม 2565 ทั้งนี้หากการดำเนินการก่อสร้างในส่วนต่างๆแล้วเสร็จตามสัญญาก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจะสามารถปฏิบัติงานได้ทันที ในช่วงเช้าของงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว นางขวัญเรือนเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นายธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยส่วนราชการ ร่วมพิธีสักการะพระพุทธมงคลวิมลบุรพาโสภิตและบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้วตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วและที่วัดสระแก้วพระอารามหลวง นายธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เป็นประธานในพิธีอัญเชิญหลวงพ่อทองจากวัดสระแก้วพระอารามหลวงไปประดิษฐานณยังสถานที่จัดงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบุรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี 2565 โดยพิธีเปิดมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบุรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วณเวทีกลางบริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้วตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนและผู้ชนะการประกวดกิจกรรมทางการเกษตร จากนั้นเป็นพิธีเปิดการแสดงราตรีผ้าไทย รวมใจเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย เช่น ลุ้นโชครับรางวัลที่ร้านมัจฉากาชาดมีรางวัลใหญ่ออกทุกคืน สักการะบูชาหลวงพ่อทองเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแสดงนิทรรศการเสมือนจริง การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป การแสดงเดินแบบราตรีผ้าไทย การประกวดร้องเพลงจากผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และคืนสุดท้ายวันที่ 18 กุมภาพันธ์ มาลุ้นการออกรางวัลสลากกาชาดรางวัลที่ 1 รถยนต์โตโยต้าจำนวน 1 รางวัล โดยงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสระแก้ว สนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน และหารายได้เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆ และให้การสงเคราะห์ราษฎรที่ยากจนของกาชาดจังหวัดสระแก้ว ในช่วงเช้าที่วัดวังสมบูรณ์ ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชา โดยมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และภาคค่ำณบริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดสระแก้ว ร่วมพิธีเวียนเทียนรอบองค์พระพุทธมงคลวิมลบุรพาโสภิตณบริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่เมืองสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เปิดกิจกรรม โครงการจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมพัฒนาแปลงต้นแบบ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอคลองหาด ที่บริเวณแปลงต้นแบบ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ นายเฉลิมชัย บุญรักษา หมู่ที่ 4 ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว โดยมีการปล่อยพันธุ์ปลาและมอบพันธุ์ไก่ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายกองเอกปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนา กองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 68 ปี เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งในพิธีได้จัดให้มีการประกอบพิธีสงฆ์พิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ โดยมีนางขวัญเรือนเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้เข้ารับเครื่องหมายต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจากนั้นเป็นพิธีสวนสนาม โดยกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้ว พิธีประดับยศ มอบสิ่งของบำรุงขวัญ มอบทุนการศึกษา โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับทุนการศึกษาและกำลังพล ที่โรงเรียนบ้านชุมทอง หมู่ที่ 5 ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการ ได้ลงพื้นที่เพื่อออกให้บริการประชาชน ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน พร้อมทั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ได้ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ โดยมีการให้บริการการตรวจหาเชื้อโควิด-19 การบริการฉีดวัคซีน การรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรม สำหรับกิจกรรมนี้เป็นการออกหน่วยของส่วนราชการ มีการให้บริการในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล การบริการต่อทะเบียนรถ พร้อมทั้งแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค มอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากจน และอื่นๆอีกมากมาย ณ ตลาดรถไฟ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายธีรชัย ลิ้มประสิทธิศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายวิทยากร มณีเนตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ และนางขวัญเรือนเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ได้เปิดงานมหกรรมการค้าชายแดน สีสันตะวันออก 2022 โดยมีผู้ประกอบการโอท็อป SME สมาชิกเครือข่ายธุรกิจ MOC Bites Club วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์การเกษตร ภาคการท่องเที่ยว เครือข่ายธงฟ้าราคาประหยัดในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก มาร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพจำนวนกว่า 150 คูหา พร้อมกิจกรรมส่งเสริมการขาย สำหรับงานมหกรรมการค้าชายแดนสีสันตะวันออก 2022 ได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพการตลาดและยกระดับรายได้ สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ และเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจทางการค้าในกลุ่มภาคตะวันออก โดยขยายโอกาสทางการตลาดสู่การเชื่อมโยงตลาดชายแดนประเทศกัมพูชา ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นายธีรชัย ลิ้มประสิทธิศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดการประมูลทะเบียนรถเลขสวยของจังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสระแก้ว ได้จัดการประมูล ณ สถานที่ดังกล่าว พร้อมทั้งการประมูลในรูปแบบออนไลน์ ทาง www ทะเบียนรถ .com โดยรายได้จากการประมูลได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สนับสนุนกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนน สร้างประโยชน์ต่อจังหวัดสระแก้วและสังคมโดยรวม ตลอดจนการจัดสรรหาอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน